นะ <laughs> เพราะว่าหนังก็ไม่ได้ฉายแล้ว
อาจจะมีออกมาเป็น วี ซี ดี ดี วีดีกำลังนะฮะ
อ่า ก็ต้องไปตามดูกันนะคะ
ครับ
ส่วนละครเรื่องเวียงร้อยดาวค่ะ ก็เรียกว่ากำลังจะจบแล้วนะคะวันพรุ่งนี้ค่ะก็จบแล้วทีนี้หลายคนนะคะก็พูดถึงผีเวียงแก้วเนี่ยนะคะว่า character มีที่มาที่ไปอย่างไรต้องตีความแบบไหนเพราะว่าหลายคนบอกว่าดูแล้วเหมือนกับเป็นผีโรคจิตนะคะไปติดตามสกู๊ปชิ้นนี้กันค่ะ
อืม
เรื่องราวเข้มข้นที่ชวนติดตามตั้งแต่ตอนแรก ส่งให้ผู้ชมคิดต่อและคอยลุ้นว่าใครคือฆาตกรฆ่าเวียงแก้ว ซึ่งในวันอังคารนี้แฟนๆ ก็จะได้ทราบบทสรุปทั้งหมด และเห็นถึงจุดจบของทุกตัวละครในเรื่องเวียงร้อยดาวกันแล้ว แต่นอกเหนือจากเรื่องราวเข้มข้น สิ่งที่ผู้คนพูดถึงอีกหนึ่งอย่างนั่นก็คือการแสดงออกทางท่าทางของผีเวียงแก้ว
ฉันก็แค่จะมาเตือนแก ว่าอย่ามาแสเรื่องของฉันอีก
ในฐานะนักแสดงสาวโดนัทมนัสนันเผยว่าตนและผู้กำกับพร้อมด้วยทีมงานได้ช่วยกันกำหนด character ของผีเวียงแก้วให้ออกมาอย่างที่เห็น ทั้งการพูดรวมถึงการเคลื่อนไหวร่างกาย ซึ่งทั้งหมดล้วนแล้วแต่สืบเนื่องมาจากสาเหตุการตายของเวียงแก้วทั้งสิ้น
เราต้องใช้จินตนาการเยอะมากอะไรเงี้ยว่าพอมันเป็นผีแล้วมันต้องแบบพูดยังไงอะไรเงี้ยค่ะบางทีพอมันพูดปกติมันไม่น่ากลัวมันก็ต้องมีแบบเอ๊ะปากมันต้องกระตุกนิดนึงไหมอะไรอย่างเงี้ยตามันต้องมองยังไงอะไรเงี้ยหรือเวลาเดินอะไรเงี้ยก็เลยคุยกันค่ะว่าเหมือนกันว่าเออเขาตายยังไงอะไรโดนนั้นเองตอนที่รู้ว่าเขาตายยังไงก็ตกใจเหมือนกันว่าโหใจร้ายอ่ะจริงๆมันมันใจร้ายมากอ่ะ
ในขณะที่ผู้กำกับพิธาสถาพรบอกว่าการมีกระแสพูดถึงผีเวียงแก้วว่าดูเป็นผีที่ไม่น่ากลัวเหมือนผีในละครเรื่องอื่นแต่กลับดูเป็นผีโรคจิตซึ่งการที่ผู้ชมคิดเช่นนั้นถือว่าละครประสบความสำเร็จเพราะนั่นคือความตั้งใจของทีมงานที่จะแสดงออกถึงความเก็บกดของผีเวียงแก้วผ่าน character แบบผีโรคจิตที่ไม่เคยปรากฏในละครเรื่องอื่นมาก่อน
มองโดนัทแล้วโดนัทเหมาะอะ <laughs> เป็นที่มาของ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 ดีไซน์นี้อ่ะฮะก็ก็จริงๆแล้ว คือมันก็อาจจะมีการหนีเพราะว่าที่ผ่านๆมาทุกๆปีมันก็จะมีผีผีนู่นนี่นั่นอะไรต่ออะไรมาเป็นระยะระยะใช่ไหมฮะก็สุดท้ายสิ่งที่เราเราเราต้องการก็คือ ผีในในสไตล์เราซึ่งอาจจะเป็นผีโรคจิตซะหน่อยหัวเราะบ้างร้องไห้บ้างอะไรประมาณอย่างนั้นนะฮะก็ก็ก็พยายามให้ต่างแล้วซึ่งตอนนี้กระแสที่ออกมาก็เฮ้ย ผีเหมือนโรคจิตเลยอ่ะนั่นแสดงว่าเราประสบความสำเร็จแล้ว
ท้ายนี้พี่ถายังฝากให้ติดตามบทสรุปของเรื่องราวทั้งหมดเพราะจะแสดงให้เห็นถึงผลของการกระทำที่แต่ละตัวละครได้รับซึ่งทุกบทสรุปล้วนแล้วแต่ฝากข้อคิดให้นำไปปรับใช้ในชีวิตได้เป็นอย่างดีธนภูมิเท้านอกรายงาน
อืมครับ
เวียงแก้วเนี่ยตายยังไงกลายเป็นผีเนี่ยนะคะอันนี้หลายคนอยากจะทราบนะคะก็ต้องติดตามนะคะคืนนี้แล้วก็คืนพรุ่งนี้ตอนจบแล้วนะคะ
อืม อืม ถึงจะจิตจิตแต่ก็น่ากลัวนะฮะอืม
ค่ะอ่ะมาที่ เคป๊อป สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมพี่จอครับ
สวัสดีครับพี่ป๊อป
สวัสดี